สวัสดีจ้าพบกับยายซิ้มพาแซ่บพาทำอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้สาดมาจากภาคอีสานเด้อนี่เขาเอาสาดมาฝาก นี่ ยกพาเขามากินนอกบ้านแล้วเด้อวันนี้เนาะ วันนี้กินข้าวนอกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังเนี่ยกินแน่นอนนี่เนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อ บรรยากาศเสียงนกเสียงกาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินบ่เสียงนก กินข้าวข้างบ้านนอกบ้านมื้อนี้ มาเบิ่งแนวอยู่แนวกินดูนี่มีหยังแหน่ นี่มันเป็นของฝากจาก บ้านเฮาเด้อพี่น้องนี่นี่ยายทอดหมูแล้วก็ทอดปลา อันนี้ปลารส ของฝากจากขอนแก่นเด้อนี่ร้านเอามาให้ ยายก็ทอด บัดนี้อันนี้ อัน ขั่วกลิ้งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หลานสาวเฮ็ดมาฝากคือกัน เพิ่นเฮ็ดมาฝากกระปุกหนึ่ง ยายก็สิใส่ตู้เย็นไว้แล้วยายก็สิแบ่งเอามาอุ่นกินทีละหน่อยนะพี่น้อง หลานสาวเขามักเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ ปลาร้าบองขอนแก่นเด้อนี่เด้อ ปลาร้าสับยายเตี้ย ปลาร้าบองยายเตี้ยนี่เห็นบ่ นี่ อันนี้มาจากขอนแก่น หลานสาวเขามาจากขอนแก่น เขาก็เอามาฝากนั่นแหละ นี่เราก็สิแบ่งใส่ถ้วยน้อยเด้อ นี่ หอมหอมพี่น้องหอมหอม นี่เป็นตากินบ่ โอ้ย ใส่ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อนี่พี่น้อง หอมคักหอมสมุนไพร นี่ส่ำนี้ล่ะเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ที่เหลือเนาะ เขาเอามาให้สองสามกระปุกพู้นล่ะพี่น้อง ปลาร้าบองยายเตี้ย ยายใส่ตู้เย็นไว้ สองสามกระปุกเขาเอามาให้ เอามาฝาก อันนี้ผักกะหน่อไม้ก็มาจากขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ต้ม เขาต้มมาให้เรียบร้อย อัน ผักกระถินนี่ยายก็เก็บเอาอยู่อั่นข้างรั้วนี่ล่ะอันหน่อไม้นี่เขาต้มมาแล้วแต่ว่ายายก็เอามาต้มอีกเทื่อนึง ก่อนที่เราสิกินเราก็มาต้มอีกเทื่อนึงเนาะ มาบัดนี้มากินข้าวนำกันนี่ข้าวเหนียวยายเด้อพี่น้องเด้อ มาได้เวลาพาแซ่บแล้วบัดนี้ มาเด้อกินข้าวนำยายเด้อ นี่ขนมตาล ได้มาจากร้านค้าเด้อพี่น้องมันไปร้านค้ามาเพิ่นได้ขนมตาลมา น่ากินบ่ นี่ เอาไว้กินหลังเขาเนาะ นี่ อืมมื้อนี้กินข้าวแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนี่ มื้อนี้กินข้าวเบิดกล่องเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ยายใส่บ่หลาย ยายเอาพอดีพอดี ถ้ายายยัด แน่นเกินไปหลายเกินไปมันก็สิกินบ่เบิดเนาะ อันนี้หยิบใส่พอดีนะพี่น้อง นี่เหลืออีกคำหนึ่งอะ คำสองคำนี่ล่ะ แต่ว่าอิ่มแล้วล่ะ บัดนี้สิกินของหวานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ขนมตาลหน้าบักพร้าวอ่อนเด้อพี่น้องมันบ่แม่นว่าดำๆนี่ เป็นญ้อนอิหยังบ่แม่นเด้บักพร้าวอ่อน ปกติเนาะขนมตาลนี่เขาสิใส่บักพร้าวแก่แม่นบ่ที่เขาขูดขูดขูด ขูดเสร็จแล้วเขาจะไปนึ่งพอนึ่งเสร็จแล้วเขาก็มาคลุกเกลือแล้วจั่งสิเอามาโรยหน้าขนม เนาะมันจั่งสิบ่บูดง่ายแต่ทุกมื้อนี้เขาเปลี่ยนมาใส่บักพร้าวอ่อนเห็นบ่ บักพร้าวที่อ่อนๆเห็นบ่เขาขูดมานี่ นี่ มันสิ แซ่บต่างกันบ่พี่น้องเรามาลองชิมเบิ่งเนาะ มามา นี่ คลิปหน้ายายสิเฮ็ดหยังมาสู่อยู่สู่กินก็อย่าลืมติดตามเบิ่งกันให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ยายก็ได้กินข้าวแซ่บๆกินขนมตาลแซ่บๆนี่ เหลือสามอันเด้อพี่น้อง อันนี้มะม่วงแผ่น อันร้านมาฝากแต่ขอนแก่นแหละพี่น้องว่าสิหยิบมากินกันเลยเอาพอดีได้ขนมตาลนะก็กินขนมตาลก่อนเนาะ เอานี่เหลือสองอันละบัดทีนี้ นี่ล่ะ อ่ะคลิปหน้ายายสิเฮ็ดหยังมาสู่อยู่สู่กินก็อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า